การนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ระดับชาติ ครั้งที่ สิบเอ็ด ดิฉัน นางสาวปาลลิน อั้นวงศ์ ตำแหน่งครู โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Metaverse การผสานโลกของความจริงและโลกเสมือนเข้าด้วยกันผ่านเทคโนโลยี ในการนำเสนอนวัตกรรมหุ่นยนต์ขนส่งสินค้า เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้เชิงบูรณาการสเต็มศึกษา ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ในส่วนนี้เป็นของข้อมูลส่วนตัวค่ะ ดิฉันได้ใช้หลักการครองตน ครองคน ครองงานในการดำเนินชีวิตและการทำงาน และนี่คือรางวัลต่างๆ ที่เกิดจากการพัฒนาตนเองและผู้เรียน มีดังนี้ค่ะ รางวัลครูผู้สอนดีเด่นครุสภาระดับประเทศ รางวัลผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับประเทศ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ครั้งที่ สิบเอ็ด ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการคัดเลือกระดับชาติ รางวัลครูดีในดวงใจระดับจังหวัด รางวัลพระพฤหัสบดีระดับจังหวัด รางวัลครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่นจังหวัดสระบุรี โดยแบบประเมินคุณสมบัติเบื้องต้นเชิงประจักษ์สามารถดูเพิ่มเติมได้ที่ Metaverse เลยนะคะ จากตรงนี้ทางด้านซ้ายจะเป็นตัวชี้วัดเฉพาะด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน และทางด้านขวาจะเป็นตัวชี้วัดร่วมค่ะ ดิฉันขอเริ่มด้วยตัวชี้วัดเฉพาะซึ่งมี สาม องค์ประกอบค่ะ หนึ่ง คุณภาพ สอง คุณประโยชน์ และ สาม ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ องค์ประกอบที่ หนึ่ง คุณภาพ มีรูปแบบถูกต้องสอดคล้องกับด้านที่ขอรับการประเมินดังนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกจากการปฏิวัติดิจิทัลทำให้หุ่นยนต์และเทคโนโลยีเข้ามาแทนที่กำลังคน จึงมีนโยบายปรับเปลี่ยนประเทศไปสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ ส่งผลให้ด้านการศึกษาต้องพัฒนาศักยภาพผู้เรียน เน้นการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยครูเปรียบเสมือนโค้ชและ mentor ซึ่งอ้างอิงจากแนวคิดทฤษฎีการสร้างความรู้ด้วยตนเอง โดยการสร้างนวัตกรรมหุ่นยนต์ที่ส่งเสริมทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จึงตอบโจทย์เป้าหมายของการจัดการศึกษาในยุคปัจจุบัน กระบวนการในการออกแบบและสร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนขอนำเสนอในรูปแบบ flowchart ดังนี้ค่ะ และนี่คือตัวอย่างแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูแผนการสอนฉบับจริงได้เลยค่ะ ถัดมาเป็นประสิทธิภาพของนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน หนึ่ง กระบวนการหาประสิทธิภาพนวัตกรรม สอง วิธีการหาประสิทธิภาพนวัตกรรม สาม ผลการหาประสิทธิภาพนวัตกรรม โดยมีประสิทธิภาพนวัตกรรม อี หนึ่ง อี สอง สูงกว่าที่กำหนดไว้ องค์ประกอบที่ สอง คุณประโยชน์ หนึ่ง ความสามารถในการแก้ปัญหา ใช้การบูรณาการสเต็มศึกษาร่วมกับกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม สามารถรับชมวิดีโอใน Metaverse ได้เลยค่ะ สอง ประโยชน์ต่อบุคคล ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้แบบ Active Learning และมีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้เรียนมีศักยภาพและความเป็นเลิศด้านการสร้างนวัตกรรมหุ่นยนต์เชิงประจักษ์ และมีความพร้อมสำหรับการแข่งขัน สาม ประโยชน์ต่อชุมชน สร้างชื่อเสียงให้กับทางโรงเรียนโดยการเป็นตัวแทนประเทศแข่งขันในระดับนานาชาติ ส่งเสริมให้ครูเป็นครูยุคใหม่สนใจเทคโนโลยีดิจิทัล และเกิดแหล่งเรียนรู้ค่ะ องค์ประกอบที่ สาม ความคิดสร้างสรรค์ จุดเด่นของนวัตกรรมคือมีความสากล สามารถใช้แข่งขันในระดับนานาชาติได้ และภารกิจจะเปลี่ยนทุกปี ซึ่งเป็นความท้าทายที่แปลกใหม่ และยังมีบันทึกการทำงานตามกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม และบันทึกเรื่องราวต่างๆ ที่แสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ สามารถดูเพิ่มเติมได้ใน MetaWord เลยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับ STEM ที่ใช้ในการสร้างนวัตกรรมหุ่นยนต์มีอะไรบ้าง S Science จะเน้นไปที่วิชาฟิสิกส์ในเรื่องของกลศาสตร์ ไฟฟ้า และอิเล็กทรอนิกส์ ถัดมา T เทคโนโลยี การเขียนโค้ดภาษา Java การเขียนอัลกอริทึมให้ Machine Learning ตรวจจับอัตโนมัติ โปรแกรมออกแบบ สาม มิติ เช่น SolidWorks E Engineer โดยผ่านกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม หก ขั้นตอน และ M Mathematics ในเรื่องของการคำนวณและตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ค่ะ ถัดมาเป็นในส่วนของกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม หก ขั้นตอน หนึ่ง ระบุปัญหา สอง รวบรวมข้อมูล สาม ออกแบบ สี่ วางแผนและดำเนินการ ห้า ทดสอบประเมินผล และปรับปรุงแก้ไข หก นำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ส่วนรายละเอียดต่างๆ สามารถดูเพิ่มเติมได้ใน MetaWord เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นตัวชี้วัดร่วมมี สาม องค์ประกอบค่ะ หนึ่ง ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน สอง การพัฒนาตนเอง และ สาม ผลงานที่เป็นเลิศ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นวัตกรรมของเราได้รับรางวัลอะไรมาบ้าง เชิญชมได้เลยค่ะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปแข่งขันในระดับนานาชาติ ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมกับรางวัลชนะเลิศในด้านต่างๆ อีก สอง รางวัลค่ะ คือ Control Award และ Connect Award และในปีถัดมา ได้รับรางวัลชนะเลิศด้าน Control Award Connect Award และ Inspire Award นอกจากนวัตกรรมหุ่นยนต์แล้ว ยังมีนวัตกรรมในการสร้างดาวเทียมจำลองและจรวดเชื้อเพลิง ได้รับรางวัลชนะเลิศด้าน Deployment Award ระดับประเทศ เราได้นำนวัตกรรมไปเผยแพร่กับหน่วยงานและชุมชนต่างๆ ดังนี้ การนำเสนอผลงานการคิดค้นรอดอต้นแบบนวัตกรรม ร่วมกับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารจังหวัดสระบุรี อีกทั้งยังได้รับเชิญเป็นวิทยากรต่างๆ เช่น โครงการ High Tech English Camp ในหัวข้อ STEM Education และงานวันวิทยาศาสตร์ในฐานจรวดขวดน้ำค่ะ องค์ประกอบที่ สอง การพัฒนาตนเอง ส่วนที่ หนึ่ง การได้รับการพัฒนาในรอบ สอง ปี ส่วนที่ สอง การพัฒนาตนเอง ดิฉันได้นำความรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน และส่งผลให้ดิฉันได้รับรางวัลต่างๆ ดังที่ได้กล่าวข้างต้น ส่วน Certificate สามารถดูใน MetaWord ได้เลยนะคะ เราไปฟังเสียงจากเด็กๆกันค่ะว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรที่ได้รับการจัดการเรียนรู้เชิงบูรณาการ สเต็มศึกษาด้วยนวัตกรรมหุ่นยนต์จากครูแป้งค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อปีใหม่นะคะ จากการที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างหุ่นยนต์โดยใช้หลักการ สเต็ม เนี่ยทำให้รู้ถึงปัญหาแล้วก็หลักการการออกแบบหลักการสร้าง แล้วก็นำสิ่งที่ครูสอนเนี่ยไปใช้ในโครงงานต่างๆทำให้ได้รับรางวัลระดับประเทศ
หนูชื่อใหม่นะคะ จากการที่ได้เรียนรู้ สเต็ม มาจากคุณครูนะคะ มันจะทำให้สามารถประยุกต์ใช้ศาสตร์ต่างๆด้วยกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อปั้นนะครับ ผมรู้สึกสนุกและตื่นเต้นกับการเรียนสเต็มมากครับ เนื่องจากผมได้ตรรกะความคิดในการวางแผนพัฒนาการเรียนให้ดีขึ้นได้ และผมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ประดิษฐ์สิ่งอำนวยความสะดวกในบ้านได้ครับ
สวัสดีครับผมนัทนะครับ การได้ลงมือปฏิบัติจริงมากกว่าการรู้แค่ทฤษฎีทำให้ผมรู้สึกสนุกสนานกับการเรียนรู้มากเลยครับ และมีข้อความอยากจะฝากบอกครูแป้งว่าครูแป้งสุดยอดมากเลยครับ
องค์ประกอบที่ สาม ผลงานที่เป็นเลิศ นวัตกรรมหุ่นยนต์ของเราได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันในระดับนานาชาติณประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ สำหรับคณะกรรมการท่านใดอยากลองสัมผัส Metaverse ในโลกเสมือนจริง สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านสำหรับการรับชมค่ะ แล้วเจอกันที่ Metaverse นะคะ